สุขาดี มีความสุข โรงเรียนกุดหานสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 นำโดยท่านผู้อำนวยการนายสันติสุขคำมูล พร้อมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 14 คน ซึ่งจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 150 คน โรงเรียนมีการดำเนินโครงการ สุขาดี มีความสุขตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ห้องน้ำโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ มีความสะอาดสวยงามตามแนวทาง 5 ส.
ที่นี่คือ Happy Toilet สุขาดี มีความสุข สะอาด
มีการรักษาสุขภัณฑ์โถส้วม อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นที่ห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอม น่าใช้ ยังมีการแบ่งเขตพื้นที่บริการของนักเรียน เพื่อช่วยในการทำความสะอาดห้องน้ำและบริการภายในโรงเรียน มีคณะกรรมการนักเรียนตรวจบริเวณเขตรับผิดชอบทุกวันค่ะ
สะดวก
มีการซ่อมแซมบำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ระบบไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบ สะดวกและปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการค่ะ
สบาย นี่คือห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำผู้ชายครับ
มีทั้งแบบโถส้วมนั่งยอง และแบบชักโครกภายในห้องน้ำ ระบายอากาศได้ดี ไม่มีกลิ่นอับชื้น ไม่มีกลิ่นเหม็น มีการติดกระจกและอ่างล้างมือในตำแหน่งที่เหมาะสม
สุขลักษณะ
มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานที่กรมอนามัยกำหนดเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ
สวยงาม
การจัดสภาพแวดล้อม กายภาพทั้งภายใน ภายนอกให้เหมาะสม สวยงามน่าใช้ ยังได้มีการจัดทำกล่องรับฟังความคิดเห็นในระบบออนไลน์สำหรับรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำมาปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอค่ะ ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ ที่ทำให้ห้องน้ำโรงเรียนมีมาตรฐาน น่าใช้บริการนำไปสู่การเรียนดี และมีความสุขของนักเรียนกุดหานสามัคคี ขอบคุณค่ะ